กับต้นไม้ ชวนท่านแต่งงานกับต้นไม้ แต่งงานกับต้นไม้เป็นนัยยะนัยยะของความหมายที่อยู่ร่วม อยู่กับต้นไม้อย่าง อยู่ดีมีสุข อยู่ร่วมกันฉันเพื่อน ฉัน สิ่งที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติร่วมกัน คนเป็นทรัพยากร ต้นไม้เป็นทรัพยากร สัตว์เป็นทรัพยากร ดินน้ำป่า แร่หินทองคำเป็นทรัพยากร ทรัพยากรของโลก ส่วนในการมีประเทศเขาจะเรียกทรัพยากรของชาติ ซึ่งของไทยของเวียดนามพม่า แต่แท้จริงเป็นทรัพยากรของโลก การอยู่ร่วมกันด้วยดี การพึ่งพาอาศัยกัน การแลกทุกข์แลกสุข การเกื้อกูลกัน การให้ชีวิตกัน การใช้มูลค่าใช้ประโยชน์จากกัน ผมใช้คำว่าแต่งงาน แต่งงานกับต้นไม้ วันนี้ท่านแต่งงานกับต้นไม้แล้วหรือยัง ผมแต่งงานกับต้นไม้มา ยี่สิบ กว่าปี มีความสุข มีความสุขมาก แล้วตอนนี้ก็จดทะเบียนสมรสกับต้นไม้แล้ว โดยจดทะเบียน เอ่อ เรื่องของสวนป่า เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญชวนให้ท่านแต่งงานกับต้นไม้ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้ครับ